ด้วยความที่ว่ามันเป็นผลงานแรกของผม แล้วคือเอ่อ <laughs> ก็คือแบบเห็นทุกอ่าหลาย ๆ คนร้องไห้ อ่า ก็สมควรที่จะร้องไห้ ก็สมควรที่จะร้องไห้
แล้วเขาบอกว่าคุณโหดชนิดที่แบบเอาแฮมเบอร์เกอร์ไปฟาดหน้าคุณเลยครับ
ใช้คำว่าร่อนไปดีกว่า
แล้วอย่างมาโค้ดมีอะไรบ้างไหมที่แบบในในในสังคมของมาเฟียแบบเอาไปปรับใช้กับในชีวิตตัวเองได้
เดี๋ยวเดี๋ยว ก็อย่างที่พี่ไมค์พูดไปครับอ่าเรื่องของ คีเมนเดเบียวิตาติโมเรเด
เอาซิ
คือแค่เพียงไว้ใจ แค่เพียงไว้ใจครับผม อืม
ขอเมโลดี้ด้วย
แค่เพียงไว้ใจ แค่เพียงไว้ใจ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
อ๋อโอเค
แต่ว่าเวลาไปเจอกันจริงๆ ก็คือแบบมีไปเข้าวัดทำบุญกัน ใช่ครับ เอ่อฝึกสมาธิให้มีสติ ใช่เพราะทุกวันนี้ก็คือบ้าครับ
มุกที่พี่หมายเล่นนี่ฮาไหม
ห้า ผมผมรอขำตลอด
อ่ะพี่เจฟกับพี่ไมค์ใครน่ารักกว่ากัน
ตอบดีนะ
น่าน่ารักทั้งคู่ได้ไหมอ่ะ ตอบเป็นนางงามอะ ตอนที่ตอนแรกเลยครับที่ไปออดิชั่น
ครับ
ก็คือผมไปเจอพี่เขาแล้วพี่เขาก็แบบไอ้ยคนอะไรมันเท่ขนาดเนี้ย
เฮ้ย จ่ายไปแล้วสองพันเมื่อกี้หลัง
มันเกินไปหรือเปล่า
เกินไปหรือเปล่า
แล้วพอเขาเล่นกีตาร์แล้วก็ร้องเพลงปุ๊บแบบ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย จะเล่นอะไร
เอาไม่ได้
โอ้ยโอ้ยผมขำมากไม่ได้ผมผมปวด
ปวดซี่โครง
ไม่ใช่ผม อ่าปวดปัสสาวะ
อ๋อ
เออหัวใจ ทำสิทำสิ เออ อะไร
เขาให้ทำอะไรก็ทำเนาะ เออแกล้งน้องตลอด
เขาบอกว่า <laughs> เออ ถ้าเขาเป็นมาเฟียได้ เขาจะชวนเธอไปดูร่างทรง เขาก็เลยอยากให้เธอทำท่าร่างทรง เวลาของเข้าให้ดู
เพราะว่าเราชอบฟังเสียงกรี๊ดของบาร์โค้ดอะ
เออเออไหนลองดูไหนลองดู
ให้น้องดูคนเดียว
เลขเก้าเลขเจ็ด
เฮ้ย เฮ้ย ดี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 
ได้ปะได้ปะ
ได้อยู่ ได้อยู่
ได้อยู่นะ หนู
ไม่คือเขาให้ทำอะไรเราก็ทำไง
ได้อยู่ เออ
ปฏิเสธได้ปฏิเสธอ๋อไม่เอา
เออ มันน่ารัก อย่าไปบิ้วน้องเดี๋ยววันหลังน้องไม่ทำ เออ ประมาณนี้เนาะประมาณนี้
ครับผม